สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งงานเทศกาลเนาะ ชื่อมัน ชื่อเกาหลีมันชื่อว่ายองซีชุกเจว่าซั่น ข้อยก็บ่ฮู้หรอกว่างานหยังนะ เห็นแต่เขาลงในเพจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาฮอดบัดฝนตกยิบๆ เด้เนี่ยนะ เห็นบ่ ในแม่น้ำมันตกยิบๆ อยู่นะ เฮานัดหมู่ นัดอีซีไว้เนาะ อีซีชวนพอดี อยากมาแต่อาทิตย์ก่อนเนี่ย งานมันเป็นจัด โอ้ย สิเว้าให้ฟังเนาะ คนหลายคักเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ต้องห่วงครับ เฮาอัปเดตกล้องมาใหม่ กันน้ำได้ครับ ยี่ห้อนี้กันน้ำได้ บ่ต้องห่วงเด้อ เดี๋ยวเฮานัดพ้อกับอีซีหม่องสะพานขาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปตามหาอีซีกับพี่อาดาอยู่สะพานขาวๆ ตามข่อยมาเลยครับ อันนี้เพิ่งมาเลาะเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นเขาเจ้าตั้งบูธได้หลายอยู่ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งก่อนว่ามันเป็นลักษณะใดเนาะ เออ ก็กลางเขามานี่ ข้างๆ ปราสาทนี่ เออ ข้างนี้นี่ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันบ่ เออ กูก็อยู่ปราสาทเด้อเดี๋ยวนี้ มึงอยู่ป่าใด หัวไอ้เผียวยังนี่ปราสาทนี่ อยู่กลางทางเด้อนี่ เห็นอยู่บ่อนสีชมพูรูปหัวใจนี่ ในสะพานนี่ โอ้ มึงอยู่ถนนเนาะ เออ กูเห็นมึงเดี๋ยว เออ เฮ้ย เฮาสิไปเริ่มเลาะจากไสวะ มันยาวแฮงใด ของกินมันอยู่ไส อยู่นี่บ่มีหยัง บ่ มาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาไปเลาะจักงานหยังล่ะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลนำหลังนะครับ นั่นๆ งานชื่อว่ายองซีชุกเจครับพี่น้องนะ เดี๋ยวข้อยสิซูมให้เบิ่ง ฝนตกเลยสิ กูอยากมาแต่ดนแล้ว แต่ว่าอันอิหยังก็วะ อันมันบ่มีหมู่พอดี มึงทักมาพอดี กูตั้งใจว่าสิมาเลยมื้อนี้ โอ้ พี่น้อง มีฮอดเวทีแล้วทางหน้านั่น เห็นมัน
มีสอยดาวด้วย
โอ้ มีฮอดสอยดาว เห็นในป้าย เห็นในป้ายว่าคือมีคือจังดารามาอยู่ได้ครับ อาจจะเป็นดารา อาจสิดาราบ่ดังแน่ปานใดเนาะ เห็นหน้าแล้วบ่ฮู้จักปานใดวะ โอ้ คนหลายแฮงเนาะ คนหลายแฮง เขาปิดถนน เขาปิดถนนจัดเลยวะ โหดแท้ แจ็คพอตแตกพี่น้อง ฝนตก
กูอยาก
ฝนตก
กูบอกเลยอย่าออกจากบ้าน
โอ้ย ออก บัดมื้อบ่มาคือบ่ตก บัดมื้อออกมาคือตก หามันนี่ ปฏิท้าย เลาะท้ายกะคัก ฝนตกซ้ำ ยิบหาย อวสานครับพี่น้อง อวสาน ตอนนี้ก็ได้เกิดการฝนตกทำให้คนนั้นมาออกันอยู่ข้างในเต็นท์อาจจะเกิดเหตุการณ์แง่กัน ได้นะครับให้ทุกคน
แล้วกูก็จะได้ผัว
ตอนนี้ก็เป็นอาจจะเป็นโอกาสที่ดีทำให้อีสีหมานเพราะว่า คนอาจจะมาแย่กันเยอะๆอาจจะทำให้เจอเนื้อคู่นะครับณตอนนี้
เจอแต่เนื้อขี้
สีถ่ายกูตัวกูสิมึงถือกล่องไว้กูจะเฮ็ดมันมาด กูอยากเต้นโคเวอร์เพลงเขมรมาเห็นอยู่เหรอเห็นเพลงเขมรใน TikTok อยู่เหรอ ฮะ
กูรับบ่ได้ กูรับบ่ได้กูอายคน
เดี๋ยวกูไปเบิ่งก่อนว่ามันเต้นอะไรเดี๋ยวกูได้ท่าเต้นกูให้มึงทายให้เด้อ เดี๋ยวขณะฝนตกนะครับเนาะเฮาจะพาอีซีไปซื้อหมวกก่อนตามมาเลยครับโกโก้ อีซีว่าหมวกยังก็ได้เพื่อนโอ้ยเอียเนี่ยว่ะ นี่ครับพี่น้องโอ้ ฝนตกครับฝนตกครับ บ่ได้เลยเฮ้ย พากู มาตากฝนคักเนาะสิ มือกูหัวมาคือบ่ตกว่ะ มือกูมาคือตก วันนี้พาอีซีมาเบิ่งหมวกกันนะครับเนาะ
สีดำ
แต่เที่ยวว่าอะไรอยากมางานหรอมันอยากมาซื้อหมวกมันหล่อคนอื่นมา ซื้อหมวกน้ำมัน MLB พี่น้อง มันต้องมึงราคาดอกซื้อเลย
กูเบิ่งใส่กูเบิ่ง
อ๋อมันมีใส่น้ำดี หมวกมันมีใส่ได้เฮ้ย ดีเขาปรับข้างหลังเอาดอกได้ ดีเออมึงบ่รู้ติ นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย ใส่เลยเย็นนี่นะ เฮ้ยจิถานั่งถาเฮ้ยเลือกตามสบายเด้อเด้อ โอเคโอเค มึงว่าสีดำมึงไปจับยังสีเทานะ เออหุ่นฟังหุ่นบางงามนึงไปเบิ่งซะก่อนหุ่น
นั่นแหละ
ใส่รวยได้เลยนี่ทอง <laughs> เอาอีดีได้เหอะมันเหลื่อมๆเท่ๆได้ครับว่า
มันใหญ่เลยมึงใหญ่อีหลี
มันมีทั้งแนวหัดทั้งหลัง มันมีแนวหัดทั้งหลัง
เข้าใจอยู่กูหมายถึงตรงเนี้ยมันใหญ่
เออมึงก็หาเรื่องเอาบ่ได้ก็ไปเอาแบรนด์อื่น นั่งถ่าดีกว่านะนั่งถ่าดีกว่านะพี่น้องเนาะเรื่องของผู้หญิงเนาะอันนี้เนาะ โอ้ยสีออกมาฝนตกนะพี่น้องเนาะชวนมารอยังได้ฝนตกเลยนะ
ไปหากับผู้ใหญ่อยู่ห้องเย็น
ไปหาบ่ท่านพากันกินข้าวแล้วบ่
ย่างทำ
ข้อยอยากกินปลาแซลมอนว่ะโอ้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ตกจริงจังเลยนี่
จะทำปลานึ่งมะนาวห้องเย็นนุ่นน่ะไปไหมไปด้วยกันนะ
บ่
ไม่มีขายยายนุ่นซื้อมา
บ่ได้เจาะๆด้วยกูโอ้ เดี๋ยวพี่น้องเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้ฝนตกใส่หัวกูได้สิ เฮาสิเลาะใส่ว่ามันเลาะไหวแล้วทางพุ่นนะไปเลาะทางในก่อนไปเลาะแก่เงา โกโก้ อีฮานี่มากับฝน โอ้พูดไม่เพออีซีมากับฝน มึงห่อนบ่เฮ้ย อันนั้นพัดลมมาดูมาเบิ่งกันดิพี่น้องเลย พัดลมหน่อยพี่น้อง แต่ว่าสื่อทานใส่เองคือ อู้หนารักแห้งนี่เฮ้ยสื่อกูเนี้ย
มันเบา
มันเกิดกูได้ปีหน้า
มันเบาโพด
<laughs> บ่ ไปซะเดี๋ยวไปหาอันไปเลาะเบิ่งแนวอื่นพี่น้องป้า ตุ๊กตาตัวให้
โอ้ยน่ารักแท้
เออเล็กหน่อยเนาะบ่โอ้ยนี่สี
เอออ้วน
จังหวัดเท่าไรนี่นะ
라부부네. 라부부다.
เอามาใส่กระเป๋ากูแน่เนี่ย
날개다, 천사 날개.
ขัดโกชิบอ บอกว่าหยอกเล็กหน่อยมันเยอะเบิ่งหนาเลยมันอยากได้อะนะ เท่าไรเฮ้ย
안에 더 있대
อ่อนไหม
시크릿이다. 이거 시크릿이야, 엄마.
บ่มีหอดราคาสิ
ของแท้อยู่บ่นี่เขาเขียนไว้เลย
พวกมาตรงเลย
อ๋ออยู่ทางในทางในมีทางในเด้อเขาว่า
บอกอ๋อบอกเขาติล่ะ
โตโซ่ซื่อ
บอกเขาว่าอยู่ข้างใน
บอกมันอ่านออกอยู่ไป มึงก็อยากได้กันที่ลาบูบู
บ่
ไป
นี่แบบผูกนี่กูต้องแบบนี้เช็ดแกกแสกกูสิ
พูดโอ้มันยังกันเนี่ย โอ้บ่เข้าโหมดเข้าโหมดศูนย์เดี๋ยวไปนี้ปลาเรา <laughs> เข้าโหมดศูนย์เดี๋ยว เข้าไปเฮ็ดยัง
นี่ไง
โอ้ย20,000 20,000ใครอยากได้เคสโทรศัพท์ ไปนะครับอันนี้เป็น
ผู้เฒ่าไป
ซื้อให้ไผก่อนนะเบาไหมเบาไหมซื้อให้ไผบอกว่าซื้อให้ไผ ซื้อให้ไผเมื่อกี้นั่นเร็ว
เดี๋ยว
ถ้าซื้อให้ข่อยยี่ติดกระเป๋า
ซัมซุง
ถ้าซื้อให้ข่อยยังมาแขวนกระเป๋า โอ้ถ้าได้นี่คือสิน่ารักว่ะ ทุกคนว่าสวยไหม บอกอีห้าซีซื้อให้บ่ซื้อเลยนี่ ลาบูบูซื้อลาบูบูมาติดก่อนนะก่อน โอ้คิมิโนโตะวะ20,000แม่นบ่นี่ 18,000หรอวะ ซื้อก่อนนะซื้อมาแขวนกระเป๋าก่อนนะ ตะเพียงตะเพียง ได้สีกูนะ ได้ลาบูบูพี่น้องตัวนึง ซื้อเคสให้ไผก่อนนะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าทั้งไหนคืออยากคือใส่โทรศัพท์ <laughs> คอยได้นะ
พี่จะได้ว่าจอมผู้ต่อให้เอง
คอยได้
บ้าน พี่อยู่โดดชื่อเป็ดน้อยให้พยาบาล
หมดเลยถามเด้อเราบอกเองเด้อพี่น้องเด้อ คอยได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้สีน่ารักมากเลย กูก็เป็นคนน่ารักแท้
โอ้ยกูเสียดาย อะไรนะมันซื้ออะไร
โอ้คิมิโนโตะแห้ง โอ้คิมิโนโตะแห้งมึงเนี่ย
มันไม่ป้องมันไม่มีมันใส่กล้อง
โอ้คิมิโนโตะแห้งพี่น้องเลย น่ารักเกินเนี่ยออกไปในใดผู้สาวดอกกู นี่เด็กน้อยเมื่อกี้ตามเรามานะครับ เพราะว่าผม ไปแย่งเขาเมื่อกี้อยู่ข้างใน มัน น้องเอาสีขาว 이뻐요 이거 이 색깔 이뻐요 귀여워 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 เบิ่งเบิ่งสิมาโซ่ฝีมือเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว หยอดด้วยเฮ้ย ถือถือเอา เบิ่ง บ่ต้องใส่หยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ความรู้สึก ใส่ความรู้สึกเอา ใส่ความรู้สึกเท่านั้น
มันหนักบ่วะ
ไปเครื่องไม้เฮ้ยไปเครื่องไม้
กูว่ามึง
เอาเงินเขาจังได้วะ
เหรียญ
โอ้มันใส่เหรียญเหรอ ว่าจะเอาตัวนี้นะนี่ เอาตัวนี้ได้ไหม คนคือเขาร้ายแต่ว่าร้านเนี่ย เฮ้ย เอา บ่ต้องบ่ต้องดอกปานนั้นจนหัวรุดไปได้สิได้ <laughs> พวกพี่น้องเลยมาเกียบตุ๊กตาหั่งก็เคยพอดอกอันนี้จนหลุด <laughs> ตัวเหลืองๆเนี่ยโอ้กะโกงโพดได้เลยเนี่ย คีบจนหลุดได้เลยพ่อสิได้นะ โอ้ยอย่าไปหาเห็ดบ่มีดอกมึงไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตหลายนี่เนาะ อย่าบอกว่าได้อีดีนะเฮ้ย ให้กูตู้กูตู้ เดี๋ยวพี่น้องข่อยเองข่อยเอง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้บ่ได้สแต็กดอกกันเลย เดี๋ยว บ่ได้สแต็กเศร้าเบิ่งพี่น้องคนหลายคนมากองกันอยู่นี่เต็มเอเล่ ย้อนว่าฝนตกคนก็เลยมากองกันเอเล่อยู่นี่ พ่อกระเทือนนะเฮ้ย ตัดสินใจนะพี่น้องเนาะยางเลาะพาพ้นโดด
ท้ายผู้สาวเนี่ยหันท้ายผู้สาวเนี่ย
บ่กล้าทายเขาเฮ้ย
หมุนจังซี่นะ
บ่ อันนี้เฮาสิตัดสินใจยางพาพ้นเนาะเห็นบ่เห็นบ่เขาเจ้ากั้งร่มนะคือฝนยังตกอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะ อยากไปเลาะมองเขาอันตั้งงานทางนอกนะทางในของมันมันตั้งของมันอยู่แล้วเนี่ยนะ แต่คือมัน
แกงนี่แม่บึบบับอีหลีวะ
โอ้ย เมื่อย เมื่อยนะไปซีเบิ่งแต่ผู้ชายนะพี่น้องเนาะ
แบบกล้ามบึบบับแห้ง
หาเบิ่งผู้เฒ่าดอกกู
เด็กหน่อยอีกต่างหากนะ
กูจะหาแนวกินแซ่บๆมาเนี่ยโอ้
กูอยากกินน้ำปั่นไหม
ร้านยัง อันนี้มาเจอสมูทตี้เคยกินเทือนึงเนาะตอนไปขี่จักรยานกับอาร์ม รู้สึกว่ากินเดี๋ยวมันเย็นสดชื่น อันนี้คือมันฝรั่งเนาะครับเนาะเขาสิเอามีดปาดมันเป็นอันนั้นเอาไปทอดหน่วยขึ้นหน่วยเดียวเนาะนี่เนาะเขาสิหั่น เนี่ยนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันนี่ ไปยังเขาเอิ้นยังก่อนนะซีเนี่ย เอออันห้าเนี่ยเขาจะพลิกไปพลิกมาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นตาสแตกอยู่แต่ว่าเฮา <laughs> แต่เฮาก็บ่ฟ้าวดอกพี่น้องเนาะโอ้ขอบใจพ่อใหญ่ จ่ายเงินเขาหรอบ่สิ เงินสดก็มีบ่จ่าย
มีเงินอยู่2,000
หาข้าวแตกแนวอื่น ต่อหมักปวงมาปลาดอกเนาะพี่น้องเนาะ เท่าไรเหรอ มันจะสร้าง เพราะของเป็นเขาเราควบรวมกิจการเราเบิดได้สิหมักปลากระโปงของเราเลย ของมึงเป็นน้ำโคกบ่เฮ้ย
ขายแต่ว่ามึงใส่หลอดมึงดูดแล้วกูเป็นหวัด
บ่กูบ่ได้อยากดูกูถามเลยนะ หมักแตงโมเนี่ยกูซื้อกินในร้านเป็นหน่วยคือเสียบอยู่มันเอามาปั่นขายกูจางกะจางเลย โอ้ยผลกับตกพอปานใดหรอกเคย สุดท้ายให้พี่น้องทั้งประเทศไทยได้เบิ่งได้นี่นะ เฮาย่างออกไปจากงานเลยย่างเข้าไม่ย่างมา เป็นตะเมื่อยเนาะเฮ้ยเนาะ เป็นไงบรรยากาศฝนตกมันก็เลยบ่แจ่มใสปานใดเนาะมันก็สิเมียกเมียกจักหน่อยเนาะ แต่ก็ ไปคือเก่า อยู่ได้ย้อนเลยเนี่ยเอ้ามึงก็ได้ซองฟ้าเฮ้ย โอ้โหเฮาลำเอียงเลยเนาะ
กูสวยมึงบ่สวยไง
แก่งมีหอนเป็นหอนด้วยสิมึงเบิ่งแก่งมีหอน
그래서 오늘 비가 오면
เบิ่งเด็กหน่อยตักปลาเนาะพี่น้อง
선물을 줄 거예요. 아빠한테 앉아서 도와주세요.
ตักใส่คือบ่มีแนวห้องเนาะ
บ้านเราเป็นกระดาษมันนี่
เออบ้านเฮาก็ใส่กระดาษเนาะอันนี้คือตักที่สไตล์เลยเนาะ
주년
โซ่อันไหน
8.15 광복절입니다.
ตลกดิ
또 지금 8월 8일부터 8월 16일까지
แบบมา
대전 영시 축제 기간이기도 하고요. 현재에서 미래로
ตักอีซีมันพามาเบิ่งโซ่ไปจังเนาะพี่น้องเนาะ
달리는
มันพากูมาเบิ่งโซ่ไปจัง
영시의 축제. 많은 분들이 이따가 함께 해 주시리라
ไปใส่ก่อน
믿습니다.
อยู่คนนี้ใหญ่
자, 우리 음향 한번 만져보고
โอ้อันนี้แม่นเบิดเลยติบ่แม่นว่ะบ่กูอยากออกไปตั้งลำอยู่พุ่นนะ หายางเมืองของแล้วให้ทายให้คนอยู่ไทยเบิ่งนี่เห็นบ่ผู้สาวนี่ ผู้สาวเขา อันนี้ยังให้เทียนหอมบ่เฮ้ย แม่นบ่ อันนี้แห้งยากขนมมันนี่ขนมอันโอจิงอเกม เขาก็ว่าบ่แม่นแม่นเขาจับสลากตัว จับบ่มึงหามาน
กูบ่อยากได้ภาระ
อันนี้ร้านยังเคยเฮ็ดรูปบ่ โอ้ปลาแห้งเลยพี่ยาลาแล้วเผากลับผลเนาะ เขาบ่ซื้อไปแก้มเนาะเฮ้ย เขาเคียงหมื่นเดียวเลยสิกูอยากได้เด้อวะ กูคือขานถือแท้
อย่าเอาภาระ
ให้ซิมฟรีให้สิ แต่ว่ากูเศร้ากินแอลกอฮอล์แล้ววะ มึงก็แตกแทนกูนะ
กูเป็นหวัดอยู่ก็ยังวะ
มีแต่ของกินดีๆว่ะกูกินอันนี้เข้าไปกูสิอิ่มไปได้เนาะ
ร้านนี้จะมีน้ำ
น้ำสีส้มๆนี่แซ่บเด้ เพราะว่าออกไปผล ตอนนี้เราก็มาถ่ายคลิปเสียวนะครับ <laughs> เสียวบ่สิเสียวตำรวจครับบ่ได้เสียวแนวอื่น ว้าวมีตำรวจในรถผมได้เฮ้ยสิ <laughs> เอาเขาเห็นไปยังเขาคนจะไปยืนลายเถอะ งานโซ่คือกันบ่ หึ เฮากับไทยมุ่งไหมเฮา นะครับเราจะมามุงดูเหมือนกันกับเขานะครับว่าเขามุงดูอะไร โอ้เขาจะเปิดพิธีแห่ โอ้เขาไม่ให้ขึ้นนะนั่น เขาไม่ให้ขึ้นเหยียบไปเหยียบอนุสาวรีย์เขา
2025 대전 영시축제 이제 잠시 후부터 오늘 특별히
เขาสิแห่นั่นเขา
광복절 퍼레이드로 7시부터 시작이 되겠고요. 지금 이미 우리 퍼레이드 팀들 대기하고 있습니다.
บ่
그리고 너무 감사하게도 우리 대전 시민 여러분들 그리고요.
ฮู้ดอกว่าเขาเฮ็ดหยัง เนาะพี่น้องเนาะ แบรนด์เดียวกันครับ
이 질서가 무너지면 공연하다가도 저희가 중단이 될 수도 있습니다.
มีหอดมีของ แท้ของ ปลอมก็มีนะครับพี่น้อง
안전을 위해서요. 그래서 이 점을 좀 잘 참고해 주시고요. 끝까지 함께 안전하게 즐겨주시길 바라겠습니다. 자,
โอ้เป็นขบวนแห่เขาบ่สิเขาย่างเขานี่บ่ เอาไปไกลๆเฮานะ
เดี๋ยวเห็นบ่วะ
บ่เห็นละถ่ายอะ เดี๋ยวมาเบิ่งเอาทางล่างเบิ่ง จักแม่นเขาเจ้ามาหุ่มเบิ่งอันแก่งอันนี้เนาะพี่น้องเนาะจักเขาเอิ้นแก่งหยัง เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆไปย่างทายไปเรื่อยๆเฮา บ่ต้องไปยืนถ่าเบิ่งนำเขาหรอก หาถ่ายฮะ
เดี๋ยวเป๊กกูเลยเป๊กกู
กูฮ้อนแทนเขาเด้สิขนาดเฮาอันนั้นยังฮ้อนปานนี้เขาเจ้าใส่เสื้อเบิ่ง
เป๊กกูได้นะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> มาเบิ่งเขาเจ้าพัดวีครับพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังพัดวีฮ้อน ฮะ โอ้คักคักคัก เฮียอยากถ่ายกับสาวฝรั่งได้วะเขาไปย่างไปไก่เขาได้วะ เครื่องอันนี้เย็นเย็นพี่น้องเนี่ยโอ้เย็น มาเบิ่งกันผู้สาวฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้ากำลังซ้อมเต้นเนี่ย เห็นผู้สาวผมสมๆบ่พี่น้องโอ้สวยสวย
선생님, 누르면 왜 3, 2, 1 이렇게 돼요? 고맙습니다.
โอโอโอโช
아니, 5초 하지 말고
아니,
그냥 1초.
인조요?
응. 바로 누르면 짜까닥 나오게.
아, 그냥 바로 찍어요?
응, 응.
바로 찍으면 이렇게.
아, Thank you.
네.
네, 감사합니다.
ดาบพิฆาตอสูร โอ้ 안녕하세요.
춘천 브라스밴드와 함께하는
오, 안녕하세요. โอ้ 감사합니다. โอ้ลืมซื้อลืมซื้อซื้อยังวะ
인사드리겠습니다.
กูได้ทายครับอันพ่อใหญ่ดาบพิฆาตอสูรนี่หัวทองๆนะเราขนมให้กูนำเด้อ เอาไว้กินเขาแจกขนมกูเมื่อกี้นะ